เฮ้ยมึงไปจับนมไก่ที่ไหนมาเนี่ย อ่านไอ้โบ๊ทไป ปล่อยผีเหรอ
ขอได้ปะล่ะ ไม่ต้องใส่
อ่ากูไปข่มขืนไอ้ไอ้โบ๊ทข่มขืนตัวเอง
โอ้ยไม่ได้ลงมาเล่นมันไม่มี
เออรู้เรื่องเลยโบ๊ท
มันไม่มีอ่ะถามแทนดิมันจะไปแกล้งป้าเลยเหรอ
เออ หันรู้เรื่องว่า
คือมึงเอาไปไว้ที่ใคร
เออ วางไว้ที่ใคร
กูใส่กระเป๋าไว้เลย
เป่าใคร
กระเป๋าดำอ่ะคือมันเปียก
กระเป๋าดำมันมีกี่
อันนี้เปล่าอันนี้เปล่าอันนี้เปล่า
อีดิฟอะไรฮะ
เป๋าดำคอยมันเป๋าดำ
คืออะไรมึงหายเดี๋ยวนี้
แสงสวยอ่ะเขาบ้าน
เอาไว้ในกระเป๋าไหนกระเป๋าดำกระเป๋าดำของใคร ของ ซูเปอร์พลอย
กูรู้แล้วเว้ยมึงเก็บกางเกงในไว้ตรงไหน มึงเก็บกางเกงในไว้ตรงไหน
เฮ้ยเขาเป็นงาน
มึงเล่นมุกกระเป๋าตังค์ในกางเกงในใช่ไหมเนี่ย